อ่านี่ครับเรามาเดินดูรถพุ่มพวงนะฮะ เดี๋ยวผมจะซื้อ อุดหนุนพี่เขานะ ในตลาดก็มีเดี๋ยวผมไม่ซื้อแล้วครับ ผมก็เดินเดินเดินมาดูก่อนพอดีเห็นรถเข็นงี้ผมชอบอุดหนุนงี้ดีกว่านะ นี่เขาเรียกว่ารถพุ่มพวงสามล้อแล้วกันนี่ฮะอย่างบางคนขี่มอเตอร์ไซค์ขายนะ
ครับ
มีรถปิกอัพโอเคพี่ผมเอา พริกแห้งนี่ถุงหนึ่งก่อน นี่ พอดีเดินตลาดเลยมองเห็นแล้วก็เลยเออมาหาพี่เขาดีกว่า อุดหนุนกันกะเอาใบกะเพราด้วยพี่ ใครไงครับ อ่า เออพี่กะเพรานี่คือมันมีกี่แบบพี่อันนี้และเรื่องนี้ล่ะ
อันนั้นโหระพาครับ อันนั้นโหระพา
โหระพา เออนี่ใช่ดิโหระพามันต้องมีก้านแบบ เอาพี่แยกหน่อยดิอันนี้คือโหระพานะก้านสีม่วงๆเนาะ
ใช่ครับ
กะเพรามันต้องเป็นอย่างนี้นะก้านสีเขียวนะ
ใช่ครับ ครับ
หลายคนนี่คือยังแยกไม่ออกนะ
ครับ
โอเค
กะเพราจะมีสีสีแดงก็มีสีม่วงก็มีสีขาวก็มีครับ
กะเพราสีแดงก็มีนะโอเค เดี๋ยวทางก่อนพี่พี่ขายทุกทุก ช่วงไหนฮะเสาร์อาทิตย์หรือว่ายังไง
ขาย
เฉพาะเสาร์อาทิตย์
พรุ่งพรุ่งนี้ก็หยุดแล้วครับ
อ๋อวันนี้ก็หยุดแล้วเนาะ โอเคแสดงว่าพี่มาจากจังหวัดไหนครับเนี่ย
มุกดาหารครับพี่
มุกดาหารเนาะไม่ได้กลับบ้านเนาะเหมือนกันผมก็อยู่เชียงใหม่ไม่ได้กลับบ้านเลย
ไม่ได้กลับครับ กลับไม่ได้ กลับก็กลับเข้าบ้านไม่ได้ครับ
อยู่ในกรุงเทพตลอดเลย
ถ้าไม่ค้าขายอย่างนี้ก็ไม่มีกิน
อืม เดี๋ยวผมถ่ายคลิปลงช่อง YouTube หน่อย
ครับ
ก็ผมถ่ายเรื่อยๆไปเรื่อยๆให้ตลาดบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยถ่ายผู้คนในช่วงโควิดอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
โอเค
กลับบ้านก็เข้าบ้านไม่ได้ ไม่ต้องกลับบ้านแล้วอยู่กรุงเทพดีกว่า
เหมือนกันพี่ ผมกลับไปก็ต้องกักตัวครับก่อนสิบสี่สิบห้าวันอ่ะ
กักตัวสิบสี่สิบห้าวัน
ผมก็เลยเอออยู่กรุงเทพก่อนดีกว่า อย่างนั้นแล้วก็อยู่ห้องผมออกจากห้องนี่คือประมาณสัก สี่วันห้าวันออกจากห้องทีนึง
ครับเอาอะไรจ๊ะ
โอเคก็ผมได้กะเพราแล้วก็พริกละเดี๋ยวผมดูก่อนนะฮะ
สิบห้าบาทครับขนมจีน
นี่อย่างนี้เราสนับสนุนกันนะเรามาดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง เมื่อกี้ได้มองเห็นก็รีบเดินมาเลยนะฮะในตลาดสดเราไม่ซื้อนะ ซื้อของพี่เขาดีกว่า มีอะไรอีก อ่าผักกาดขาวของผมหมดแล้วฮะซื้อผักกาดขาวอีกถุงหนึ่งนะ ผักกาดขาวอุดหนุนพี่เขานะฮะ ผมชอบกินผักกาดขาวมากเลยนะ โอ้พริกพริกพริก เอาพริกอีกถุงหนึ่งพี่นะ นี่ครับอุดหนุนกันไปนะฮะ นี่
ร้อยสี่สิบก็พอ
ผักกาดขาวพี่ อ่านี่อีกถุงหนึ่ง เอาหัวนี้ สามอย่างละ อ่ามะเขือเทศอีกแล้วกัน อย่างที่บอกนะตลาดนี้เราก็มีนะแต่เราเห็นพี่เขาอยู่ตรงนี้คนเดียวก็เลยแบบเออเดินมาหาพี่เขาก่อน อุดหนุนกันไปนะฮะคนทำมาหากิน
ครับ
จริงช่วงนี้นะเศรษฐกิจอย่างนี้ที่ขายของรับรองไม่ดีครับ คนก็ออกจากบ้านน้อยมาก
ครับ
ผมได้ไปสี่อย่างละ เดี๋ยวดูก่อนว่าซื้ออะไรอีก ผมก็ออกมาทีนึงก็อยู่ยาวเลยครับ
เอาอะไรครับ
นี่ ทุกอย่างนี่คือเริ่มต้นกี่บาทพี่เนี่ย พี่ครับเริ่มเริ่มแต่กี่บาทเนี่ยห้าบาทนี้มีไหมสิบบาทนี้มีไหม
ห้าบาท
เริ่มแต่ห้าบาทเลยใช่ไหม
ห้าบาทที่เหลือก็สิบบาท
นี่ครับเริ่มแต่ห้าบาทเลยนะห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทอือหือ อย่างที่บอกนะรถเข็นนี่คือไม่แพงเลยนะฮะใครที่เห็นรถเข็นเข็นนี่คือรับรองเรียกพี่เขาได้เลยนะ นี่ใครเห็นอย่างนี้นะฮะ เรียกพี่เขาจอดได้เลยนะ ห้าบาทสิบบาทก็ซื้อกันได้ครับ นี่พี่เขามาจากมุกดาหารนะ มุกดาหารตรงข้ามก็คือไอ้สวรรณเขตดิ เนาะ ก็มุกดาหารก็เคยไปนะฮะตรงตรงข้ามนี่คือสวรรณเขตเลยสปปลาวนะฮะ โอ้โห โอเคตอนนี้ลูกค้าน้อยแล้วเรามาดูมีอะไรบ้าง อันนี้ก็เป็นเห็ด มี เอ่อ เห็ดแล้วก็เขาเรียกอันนี้ เอ๊ะผมนึกไม่ออกนะ อันนี้คือเม็ดถั่วเม็ดถั่วลันเตา เออ ผักกระเฉดผักกระเฉดนึกออกละ กระเฉดครับ อันนี้คือน้ำตาลปิ๊บ อันนี้คือฟักทองนะ แล้วก็มี พริกขี้หนูพริกแดงกระเทียม เดี๋ยวให้ดูว่าพี่เขามีอะไรบ้างนะโหสุดยอด มีข้าวโพดมีแตงกวามีหน่อไม้ มีปูดองมันฝรั่ง เอ่อข้าวคั่ว อืม มะละกอมะเขือยาวหัวไชเท้า ข้าวปุ้นเนี่ยหรือว่าขนมจีนนะเห็ดเข็มทองมีหมดทุกอย่างนะฮะ มีเห็ดมี มะเขือเทศมะนาวแตงกวาหอมแดง หัวหอม แล้วก็ผัก สุดยอดเลย นี่ครับครบคันนะฮะ นี่สามล้อคันนี้ โอเคก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมขอแคปรูปก่อนนะครับ นี่ สุดยอด แต่ว่ารถพุ่มพวงกันนะ นะครับ อือ นี่นะฮะผู้คนเขามาจับจ่ายซื้อของกันได้อย่างนี้นะ เห็นแล้วก็ผม รู้สึก รู้สึกดีนะที่ว่าแบบว่าคนเขา ทำมาหากินนะ อย่างที่บอกตามชนบทแถวบ้านผมนี่คือยังขับมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างนะโอ้โหพ่วงเต็มเลยฮะ อันนี้คือสามล้อนะสามล้อนี่คือไม่ค่อยได้เห็นนานๆนานๆทีนะสามล้อแบบนี้นะ ส่วนใหญ่ที่เห็นนี่คือเป็นมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างแล้วก็เป็นรถกระบะกันนะฮะ เออ อืม ที่อยู่ตรงหน้าโลตัสนะครับนะ ตรงนี้คือแยกสุทธิสารนะฮะ นี่คือแยกสุทธิสารนะเลี้ยวซ้ายไปตรงนี้ก็คือ เอ็ม อาร์ ที สุทธิสารประตูสามฮะหรือว่ารถไฟฟ้าใต้ดินประตูสามครับ นี่ โอเค คนเริ่มน้อยละ โอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจ่ายตังค์ก่อนนะแล้วเดี๋ยวผมจะกลับไปแล้วฮะ โอเคครับพี่ครับขอบคุณครับพี่ครับสู้ๆนะครับโอเค เดี๋ยวผมจ่ายตังค์ก่อนนะครับ